เด็กก็จะเล่นตาม ใต้ต้นไม้บ้างตามลานกว้างตรงนู้นบ้างค่ะลานกว้างที่มีเสาสองเสาว่างๆตรงนั้นนะคะก่อนถึงที่ทำการสหกรณ์
บางครั้งเราสังเกตดูว่าเอยทั้งวันน่ะเด็กออกมาเล่นน่ะ เขาได้เข้าบ้านไหมคือเขาอยากกลับเขากลับเองไม่มีพ่อแม่มาตามเออเข้าบ้านหนูไปกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้ยินแบบนี้ค่ะจะเห็นว่าผู้ปกครองเขาปล่อยปละละเลยให้เด็กมาเล่น ตามลำพังอะค่ะคือบางทีเด็กก็จะได้รับบาดเจ็บก็ไม่มีใครดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงกัลยาณมิตรนะคะเราไม่ได้เป็นชุมชนเพราะว่า ของเราอ่ะจัดตั้งชุมชนไม่ได้เพราะว่าอยู่ในที่ที่บุกรุกที่รถไฟนะคะเพิ่งจะได้สัญญาเช่าตอนที่ขึ้นบ้านมั่นคงเนี้ยค่ะเมื่อก่อนก็บุกรุกที่รถไฟอยู่กันแล้วก็กระทั่งได้มาขึ้นบ้านมั่นคงก็เลยได้เป็นสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงกัลยาณมิตรที่นี่นะคะก็จะมีเด็กประมาณร้อยกว่าคนนะคะช่วงอายุก็มีหลากหลายค่ะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงยี่สิบปีเด็กอ่ะ เขาวิ่งเล่นโดยโดยไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ใช้คำหยาบบางทีก็ใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าเออเราน่าจะหาอะไรมาเติมเต็มให้เด็กเนาะเด็กจะได้มีกิจกรรมทำสภาพเด็กไม่มีที่รวมรวมทำกิจกรรมให้เขาคือมีที่ทำการแต่ว่า เราไม่ได้รวมเด็กมา มาทำมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราเห็นว่ามันไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์เนาะเพราะว่าเขาเล่นไปวันๆแล้วเขาไม่ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะแรกๆเพราะว่าเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองเขาก็ยังไม่รู้เนาะว่าเราอะมาทำอะไรกับลูกหลานเขาเนาะเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราทำได้ไหมแล้วก็จะเกิดประโยชน์จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเด็กน้อยนิดนึงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพอมูลนิธิสุขภาพไทยมาก็จะมีเด็กเพิ่มขึ้นเพราะว่าผู้ปกครองเริ่มรู้แล้วว่าลูกหลานจะได้ประโยชน์อะไร ช่วงเริ่มของกิจกรรมนะคะกิจกรรมเราก็จะเปิดทุกวันพฤหัสหลังเลิกเรียนคือสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นกิจกรรมที่เริ่มก็คือจะให้เด็กอ่านหนังสือนิทานและหลังกิจกรรมก็จะมีพี่โตๆทำอาหารอาหารนี่ก็จะมาจากมูลนิธิสุขภาพไทยแต่ว่าให้พี่โตๆช่วยทำช่วยทอดช่วยล้างช่วยหั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากจะทำกิจกรรมประจำอาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมีตัดผมฟรีให้เด็กๆก่อนเปิดเทอมการที่เราเอากิจกรรมมาให้ผู้ใหญ่มีส่วนร่วมใช่ไหมคะอย่างน้อยเขาก็ยังเห็นว่าเรา เราทำกิจกรรมให้เด็กและยังมาหนุนเสริมเรื่องอื่นให้คนในชุมชนได้ประโยชน์ทั่วถึงกันไม่ใช่แค่กลุ่มเด็กอะค่ะการเปลี่ยนแปลงก็เยอะมากอันดับแรกเลยก็คือว่าเด็กให้ความสนใจกับกิจกรรมเยอะเยอะขึ้นและรวมรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยมาแค่ สี่ห้า คนเองผู้ปกครองก็ยังไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้เด็กพอทีนี้พอเขารู้อะว่าเออเราทำในสิ่งดีๆให้ลูกเขานะ แล้วก็บางครอบครัวที่เด็กขาดพ่อแม่แยกทางกันหรือว่าไม่มีนมทาน หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอาไปส่งต่อให้มูลนิธิเข้ามาช่วยเหลือกันที่โตๆค่ะคือเขาทำกิจกรรมกับเราตั้งแต่ตัวเท่านี้ ตอนนี้เขาตัวสูงละ เขาก็ยังไม่ทิ้งเรา เขาไม่หนีเราอะค่ะ ก็ภูมิใจตรงนี้ค่ะ อยากให้เขา เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพเนาะ พี่อยากเห็นศูนย์เรียนรู้ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้เด็กอะมีที่เล่นที่ปลอดภัย ทุกวันนี้ถามว่าปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นมันเป็นที่ส่วนรวมเนาะ บางวันก็จะมาทำกิจกรรมไม่ได้ อยากแยกโซนเข้าไป ถ้าแยกได้ค่ะแยกโซนให้เขาไปอยู่เป็นศูนย์หนังสือก็ได้ค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย เป็นศูนย์หนังสือด้วย แล้วก็สามารถพาเด็กทำกิจกรรมได้ด้วยเนี่ยค่ะ อยากจะฝากผู้ใหญ่ที่ คิดว่าจะมาสนับสนุนโครงการกิจกรรมเด็กนี่นะคะ น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้น่าจะน่าจะดีที่สุด ถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้ได้มันมันจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าณวันหนึ่งครูการอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามีศูนย์เรียนรู้พี่ๆที่เป็นเยาวชนอาจจะเออมาทำงานแทนได้อะไรได้เงี้ยค่ะ มันมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่า